สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้าพี่น้องจ้า มาเลี้ยงควายยามมะแลงพี่น้องจ้า พาพี่น้องมากินหมากเชอร์รี่ เชอร์รี่คุณยายสุกเต็มต้นเลยจ้า พี่น้อง ผู้ใดเคยกิน เปรี้ยวอมหวาน สุกแล้วพี่น้องจ้า มันหาบ่มีคนกิน น้องพลอยน้องนารินก็บ่กิน <laughs> เลี้ยงควาย <laughs> หลีให้พี่สังหัว บ่ได้หลีแล้วเนาะ นั่งพา FC กินนั่นหมากเชอร์รี่อยู่ใต้ต้นเชอร์รี่พี่น้องจ๋า หลีให้พี่สังหัว กินหมากเชอร์รี่ เปรี้ยวอมหวานพี่น้องจ๋า จิ้มเกลือ จิ้มพริกเกลือพอดีแซ่บ เปรี้ยวอมหวาน บ่เปรี้ยวมาก แซ่บ สุกแล้วจ้า สุกหลายรอบแล้วพี่น้องจ๋า มาหาบ่มีคนกิน มาเฮ้ย อีกรอบหนึ่งอยู่พี่ ดกดกพี่น้อง น้องพลอยน้องนารินก็บ่กิน ไม่มีใครกินเลย นั่งอยู่ใต้ต้นไหนเนี่ยพี่น้องจ๋า เลี้ยงควาย เลี้ยงควายป่ามะนาว หลายรุ่นพี่น้องจ๋า นี่รุ่นน้อยๆ นี่ รุ่นเล็กๆ น้อยๆ อันนี้ข้างหนึ่งเน่า รุ่นจะสุกก็มี รุ่นเหิมๆ พวงนี้ค่ะสุกหลาย พวงที่น้ำแปงอันผ่าอันกินนี่ พวงนี้สุกเยอะ สุกเต็มเลย แซ่บอยู่เด้อพี่น้องจ๋า หาบ่มัก มีหาบ่มัก คือคุณยายเว้าหั่นล่ะ มีหาบ่มีอันมัก บ่มีอันยากดอก บ่มีหาซื้อกิน แซ่บ ยายเว้า ต้นเบ้อเร่อเลย สองสามต้นพี่น้องจ๋า อยู่ในสวนคุณยายนี่ ลูกหลานก็บ่มีไผมัก เชอร์รี่ เชอร์รี่ เก็บไปก็บ่มีคนกิน คือหมากแอปเปิลนี่เนาะ คือหมากแอปเปิลน้อยนี่พี่น้องจ๋า แอปเปิลน้อย เต็มต้นเลย ออกมาเลี้ยงควายพี่น้อง ออกมาเลี้ยงควายยามมะแลง ออกมาเลี้ยงควายตอนแลงๆ โอ้ย ส้ม ออกมาเลี้ยงควายนำป่าหมากนาว อ๋อ หมากบวบคุณยาย ยังบ่พอเก็บดอกอันนี้ ยังไม่พอเก็บหรอก ยังอ่อนอยู่เลย หมากบวบหลายหลายพี่น้องจ๋า อยู่ในต้นนั้นหมากนาวนี่ ห้อยตุลุตุโลนอยู่ ไปทางใดก็เห็นแต่หมากบวบ ถ้าผู้ใดบ่มักแก่ก็พอดีแกง พอดีแกะ พอดีอ่อมใส่กบใส่เขียด พอดีแกงใส่หน่อไม้ แต่คุณยายเพิ่นเอาไปขาย เพิ่นไปเอาไปขายแบบเม็ดพี่น้องจ๋า ส่วนมากค่ะ คุณยายจะเอาแก่จักหน่อย เปลือกเหลืองๆ จักหน่อย แบบกินเม็ด แบบนี้คุณยายบ่ค่อยเอาไปดอก หน่วยน้อยๆ หน่วยอ่อน คุณยายจะเอาแบบเม็ดไปขาย เบิ่งพู้น แนมไปมีแต่เครือหมากบวบ ซุมนี่ค่ะ หมากบวบทั้งนั้นเลย มันขึ้นต้นอันนั้น มันขึ้นต้นหมากนาวพี่น้องจ๋า พู้น มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ทางพู้น เนี่ย แป้งสิพาไปเบิ่งทางพู้น พู้น ทางเทิงพู้น ห้อยอุนตุอุนโตนอยู่พี่น้องจ๋า มีแต่หน่วยใหญ่ๆ โอ้ มีแต่หมากบวบ มีแต่หมากบวบ ห้อยเทิงๆ พู้น โอ้ หมากบวบเต็มป่าหมากนาวหนึ่ง โอ้ ควายลักไปละ ไปเบิ่งควายก่อน ควายลักเมือละ ควายมันสิไปกินน้ำเข้าคอกมันละ เหยียบแป๊บแตกหมด ถ้าบ่ถมควายฮะ เอาเข้าสวนแล้วก็เหยียบท่อแตกหมด ถ้าเฮาบ่ถม หมากหยังคุณยายอันนี้ หมากอะไรเนี่ย มันคือลูกใหญ่แท้ หมากส้มเกียงบ่ บางต้นอัน ทุเรียนต้นนี้ยังบ่ได้เป็นหมากเลย โอ้ สูงพุ้น ทุเรียนต้นใหญ่ต้นนี้ ยังไม่เป็นลูกเป็นหมากเลย คุณยายเอาแหนแดงมาใส่ น้ำดากควาย น้ำดากควาย หลบเด้อ หลบเด้อ ธันวาไปเต็กเด้อหันเด้อ ป่านี่หันป่ามักนาวไร้เม็ดพี่น้องจ้า อันนี้มังคุด มังคุดแตกใบดีดี น้าแป้งเอาขี้ไก่มาใส่ มังคุดแตกใบอ่อนแล้ว มันสิแก่ละสุดนี่ แตกใบอ่อนจนสิแก่ละ แตกอันยอดคักๆ มังคุดต้นนี้แตกดีจังเลย เป็น 2 ปีแล้วพี่น้องจ้า ถ้าปีหน้าเป็นอีกก็เป็นปีที่ 3 มังคุดต้นนี้ นี่อีกหนึ่งต้น ต้นมังคุดหลายต้นอยู่ ต้นเงาะก็หลายต้นอยู่ ต้นนี้ยังบ่แตกใบอ่อนอยู่ ไปตามควายพี่น้องจ้า เว้าดนบ่ได้ เว้าดนบ่ได้ ควายไปเต็ก ลัดไปเต็กพู้น ลัดจนมาฮอดป่าหน่อไม้คุณยาย ป่าหน่อไม้คุณยาย อ๋อ แหนงมันหลายแท้ แหนงหน่อไม้ หน่อไม้พอแกงได้นี่เนาะ แหนงมันนี่ มีแต่แหนงใหญ่ๆ โอ้ ควายมันไปละ บ่ได้เว้าหยังดนดอก ควายไปเต็ก เลี้ยงควายบ่ได้อยู่กับที่ดอกพี่น้องจ๋า เลาะไปเต็ก สิพากหยังก็พากบ่ได้ ธันวา มึงลงไปหยังหะ ขึ้นมาแม่ ขึ้นมาเด้อ <laughs> ไปขี่เรือบ่ เออ น้ำอูนมันสิแห้งก็แห้งวาบๆ พี่น้องจ๋า พี้ ตะกอนมันขึ้นมาพี้ ขึ้นมาบงน้าแป้งยืนพี้ เบิ่งหัวบัดเพิ่นลงฮะ วูบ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 ลงไปจนสิเห็นเอาขี้ดินละ พู้ บงมันท่วมพู้ แม่นหมดขี้ดินทางพู้ ขี้ดินขาวๆ พู้ ส้มสวนมันก็ยังส้มยามมะแลงเนาะพี่น้อง มันยังงาม อากาศมันดี มันบ่แดด ส้มยามอันเลาะสวนตอนแดดๆ นะ โอ้ แสบตา มันฮ้อน เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า น้าแป้งย่างเลี้ยงควายซะก่อน ผู้สิเอาควายลัดไปอันคอกมันผู้ เอาควายลัดไปนี่ไปคอกมันพู้น ไปแมบน้ำ ไปแมบน้ำ เอาเข้าคอก เอาอันเฟืองให้มันกิน เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ